ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็มาเจอของดีครับ อีกคันหนึ่ง Mark ทู ครับ Mark ทู ร้อยยี่สิบครับ โอ้ สภาพรถดีสวยมากเลยครับ นะ รถไวระบบไวมากเลยครับอ่ะ ดูครับเนี่ยเดิมๆเลย เอวหลวมนิดนึงครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาบอกว่า ก็จะทำเอวด้วย อ่า ระบบไวครับ ระบบไวมาก ช่วงล่างเต็ม ใบแท็กใหญ่ครับ ใบแท็กนี่ใบแท็กหกสิบใบแท็กหกสิบหรือเจ็ดสิบ ใบแท็ก ใบแท็กหกสิบครับ มาแก้อาการรถ ยกบูมไม่ขึ้นครับ นะ จุดเล็กๆน้อยๆครับ โอ้โห ที่ ทำไป มองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลย ได้บ้าง <laughs>
เห็นไหมแม็ก
เห็นไหมครับ ไอตัวปั๊มข้างในอ่ะ
มีแดงไปนิดหนึ่งเนี่ย
ใช่ ปั๊มข้างในอ่ะ
เห็นน้ำมันซึม
เนี่ยมันน่าจะน่าจะล็อกอยู่ทำไมล็อกไม่อยู่
มันน่าจะหลวมอ่ะ เบอร์อะไรยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มั้ง เดี๋ยวล็อกก่อนครับ ยังไม่ได้ล็อกเลย ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด
น่าจะร้อนมันเลย ขึ้น ได้ จะวิ่งตัวไหนก็ตัวนี้
เออ
สามร้อยเสียเอาละ
รถที่ได้เร็วได้ซ่าอยู่แต่สวิง เฮ็ดงาน
เอาสร้างยังบ่เจ้ายกมาจังร้อยก็ยกไป
ซอยก็ได้เพราะมันนั่นล่ะก็ไปอยู่แต่ว่ามันนั่งบ่
ยกเกียร์ช่วย วิ่ง ดีน้อย
ซีน้อยกับหยังมันถอด
นี่ครับ
พากันไปเอากรุงเทพบางนาให้เตอเหรอ
เสียงหนัก
เสียงน้ำเถอะ
น้ำดัน
น้ำดัน
จอดกับท่านหางดีมันจัด แต่ว่าขอยไปซื้อตัวนี้มันมาอยู่นี่ ไอ้ตัวไปออกไปเอาไปเชื่อมไปยันมาอยู่ แต่ว่าใส่ตัวนี้แล้วมันบ่น้ำบ่ออกเลยนะเหลี่ยม
สิบมิลลิ
บ่ดันเลยตัวความขึ้นสิลักหัวว่ะ
โอ้มื้อนั้นว่าแม่นนั่นว่ามันควรออกไหมมื้อนั้นแหม ไอ้ปอนมื้อนั้นไปมั่งเขาให้ว่า ว่ามันควรในที่แรก
โอ้หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ด้วย หรือมาจากเขา
มาจากเขา
มาจากเขา
ปุ่งไปไปดอกเลย
ลูกเท่าไหร่นะถูกอันนี้
น่าจะหมื่นกว่าบาทบ่
หม้อน้ำนะ
ไปซื้อของฮิตาชิอะ เท่าไหร่วะ จะแผงออยหมื่นสองหมื่นสาม
อืม
คันนั้นเนี่ยมันจะใหม่ทั้งคันแล้วเลยเหลือแต่ตัวนั้นเลยสงสัย
ใช่ครับมันไม่มีตัวอื่นแล้ว
เหลือแต่ตัวกล่องขาวๆ
ใช่ครับก้อนขาวๆ ถ้าก้อนขาวๆได้สี่สิบเอียงปั๊มได้เต็มที่อะ ฟืดฟัดฟืดฟัดฟืดฟัดเลยแหละ
ก็เลย ไม่นานหรอกมันขายอ้อยครับ ไป
อันนี้มันรั่ว
นะ
อันนี้มันรั่ว
อะไรด้วย
ไอตัว ของสองร้อยไงมันรั่วมันก็เลยนานๆมันก็เลยไอ้นี่ที
เป็นซีลหัวใจพร้อมระบบ กล่องเขาเรียกกล่องอะไรนะ
สิกแนล
กล่องซิกแนวอะ กล่องซิกฮิตาชิ
ใช่
แซด เอ็กซ์ เนาะ
ใช่
พวกนี้ต้องสั่งจากศูนย์หรือสั่งจากร้าน
ผมสั่งจากร้านครับ
เอาของกินไปนะ
ของจีนไม่ได้ ใช่ต้องโอ้มีหลายเกรดสี่ห้าเกรดตัวนะ
ของไอ้เพชรไม่สั่งหัวแต่สั่งสั่งนู้นสั่งสั่งได้อยู่ ไอ้เพชรนี่มันต้มอะไรไปสองครั้งแล้วเลย
มันมันจะมีเป็นยี่ห้อของมัน ยี่ห้อที่ผมใส่ผมไอ้ลลูกไอ้ลองหลายรุ่นแล้วมันผ่านยี่ห้อเดียว
อืม
ใช่
ยี่ห้ออะไร
เป็นของเดิมมันเลย
สามหมื่นห้าหรือสี่หมื่นห้านะ
ยี่ห้อ ยี่ ฮะ
สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้านะ
ประมาณเกือบสี่หมื่นอ่ะ ใช่
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
มอไซค์คันหนึ่ง
แต่ถ้ามันมีงานเยอะๆมันก็ไม่เป็นไร
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ทำสองวันมันก็ได้
มันมันไม่ได้พังง่ายนะตัวเนี้ยมันถึง ชั่วโมงมัน
ถึงอายุมันใช่ไหม
ใช่ เป็นทุกคัน ถ้าน้ำมันไม่ดีแล้วก็บางคันก็ สองหมื่นนิดๆหมื่นแปดชั่วโมง
อันนี้หมื่นแปดแล้วเนี่ย
ก็เป็น ครับ
เป็นสองหมื่นกว่านะเอาเข้าไหม
สองหมื่นกว่าแล้ว
สองหมื่นกว่านะ
ใช่
เพราะว่าอยู่กับไอ้ดูมันก็ใช้น้ำมันผสมอะไรสี่หกผสมหกแปดเพิ่งมาเปลี่ยนเพิ่งมาเปลี่ยนได้ไม่ถึงถึงปีนี่แหละน้ำมันตัวนี้
ใช่
สี่หก จะเปลี่ยนกองให้ดิก็
ส่วนมากเขา นี่ที่เขาให้ใช้น้ำมันจีน
สี่หก
สี่หก
ใช่
หกแปดไม่ได้เลย
น้ำมันเหลว หกแปดมันชอบติดมันชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าถ้าเบอร์สามสองล่ะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ร้อนปัดเลยแหละ
ใช่ไหม
ใช่
สี่หกอย่างเดียว
สี่หกอย่างเดียว แต่หกแปดฉุกเฉินได้แต่ต้องเอายี่ห้อดีๆหน่อย
ห้ามเอาปตท
ห้ามเด็ดขาดเลย ไม่
นั่นแหละ
แกนดำเลยแหละ แกนแดงเลยแหละ
เดี๋ยวมาเป็นเงินน้ำมันอย่างเดียวนี่
ใช่ครับ
ของเขาแต่ของเขาใส่สี่หกเนี่ย ช่วงหลังมันบ่มีหกแปด
น้ำมันน้ำมันอย่างเดียว ถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำมันไม่ ถ้าน้ำมันดีใสๆมันต้องแบบใสเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ ดีดี
บางจาก
ฮะ
น้ำมันบางจาก
บางจากยังขุนนะ
ใช่ไหม
ต้องของปิโตรนัส
ของปิโตรนัสใช่ไหม
ใช่ ราคาพอๆกันเลย พัน
แล้วสี่หกทำไมราคามันต่างกันบางร้านก็เก้าร้อยบางร้านก็พันเอ็ด
พัน มันก็แล้วแต่ร้านขาย
ไม่ใช่แต่ว่ามันอยู่กับสติ๊กเกอร์ไหม
ไหน
สติ๊กเกอร์มันไม่เหมือนกันเลยไอตัวเก้าร้อยเจ็ดสิบกับพันพันร้อย
โอ้มันก็มันก็จะมีเป็นไอ ไอ้น้ำมันเก่าที่เอาไปเติมสารแล้วก็ใส่ถัง เยอะแยะ
มันก็ผลิตมาถังแบบเดียวกันแต่ว่าสติ๊กเกอร์มันเป็นสีขาวตัวนึงเป็นสีแดง
ใช่ ใช่
ตัวพันสองพันพันร้อยเป็นสีแดง
ครับ ตัว
สังเกตดูนะตัวนี้มันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ส่วนมากจะเป็นพวกน้ำมันยูทน้ำมันที่เอาไปเสร็จปุ๊บเอาไปเติมสารเนาะ ใช่ เติมสารความใส
เราต้องซื้อเราต้องซื้อแบบพวกพันมันจะถามเนาะมันถามว่าพี่จะพันร้อยหรือเอาเก้าร้อยเก้าสิบ
ปิโตรนัสอย่างดีพันห้าสิบบาท
แต่เบอร์สี่หกนะ
ใช่
แต่เบอร์สี่หกทำไมมันหายาก
เบอร์สี่หกเบอร์หกแปด เบอร์สี่หกเบอร์หกแปด อยู่พับพาชัยอ่ะ มีร้านนั่นอ่ะถูก ร้านอื่นมีแต่พันสาม
ใช่ แต่ว่า ตัว ตัวสี่หกเนี่ยหายากน้ำมัน
ยากอยู่
ไปได้แต่ร้านอะไร ไอ้เจ็ดเจ็ดนะ
อืม
เจ็ดเจ็ดกับร้านอนุศาสตร์อนุศาสตร์จะขายพันสอง
ครับ
พันสองต่อได้พันร้อย
อ่ะ
อนุศาสตร์ แต่เจ็ดเจ็ดมันขายตอนมันมีสองเจ็ดเจ็ดมีสองเกรดสองราคา
สวยๆครับ อีกคันหนึ่ง เนี่ยน็อตหลุดตัวเดียวเอง
มันช้าเลย
เอ้ยเลยแหละมันโดนบางจังหวะที่มันถอยแล้วปั๊มมันไม่เอียง
ถ้าเราตั้ง บอกแล้วไม่ใช่หอดดู อุ้ยเป็นจะเก็บสิบสอบแล้วนะหกไร
เสร็จครับ เสร็จเรียบร้อย
เสียว่าซี
พยายไปหาพยายส่งโทรหาเราเตี๋ย
โทรหาเรา
ระหว่างไหนก่อน
เรา เขาบอกว่าเขาไปส่งเขาบอกว่า
เป็นอีกคันครับที่สวย
เจ้าดิ ไปเก็บตังค์น้ำห้องเลย
ก็
เขาพันโอนมาให้เขาอยู่
แก้ไขเรียบร้อยครับ
แต่เจ้าของผมไปลงดินน่ะเขาบอกว่าเก็บตังค์น้ำพยาบาลนะจ้า
กลับบ้านได้ จุดเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะ
พยาบาลพยาบาล
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ